ครับหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตอนๆเลยมีทั้งตอนใหญ่และก็ตอนเล็กนะครับนี่ตอนใหญ่ๆก็มีนะครับแล้วก็ตอนเล็กๆก็มีก็ขึ้นอยู่กับตัวปลานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปทอดให้กรอบก่อน
ครับสวัสดีครับเพ็ญเพชรพาเพลินพบกับช่วงพ่อบ้านเข้าครัวนะครับช่วงนี้ก็หายหน้าหายตาไปหลายมื้อนะครับเนื่องจากว่าทั้งที่ทำงานบ้างแล้วก็บวกกับว่าช่วงนี้โรคร้าย นะโควิดซึ่งก็หลายๆคนก็คงจะนะครับกลัวกับเจ้าโรคนี้นะครับลุกลามไวมากนะครับรอบนี้ระลอกสองไวมากเลยไม่ได้ไปไหนนะครับวันนี้ได้ปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนมีปลาช่อน3ตัวนะครับนี่ตัวขนาดกลาง2ตัวแล้วก็ตัวใหญ่1ตัวนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ซื้อมานะครับไม่ได้ซื้อมาได้มาจากน้องใหม่ใจดีในที่ทำงานเขาเป็นคนชอบตกปลานะครับตกปลาเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ เอามาได้3ตัวเดี๋ยวจะทำให้เขารับประทานนะครับก็จะทำเมนู นะครับปลาช่อนกรอบ ผัดน้ำพริกเผา นะครับ ปลาช่อนกรอบผัดน้ำพริกเผานะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็น นะครับเป็นชิ้นๆเลยนะครับตอนนี้ทำมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็มาทำเป็นชิ้นๆเลย ครับหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตอนๆเลยมีทั้งตอนใหญ่และก็ตอนเล็กนะครับนี่ตอนใหญ่ๆก็มีนะครับแล้วก็ตอนเล็กๆก็มีก็ขึ้นอยู่กับตัวปลานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปทอดให้กรอบก่อน ครับตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันเยอะๆนะครับเพื่อจะนำไปทอดและบอกเจ้าที่ก่อนทอดบอกเจ้าที่3ครั้ง แล้วก็ปลาที่เตรียมไว้ ครับใส่ลงไปเลย ทอดกรอบนะครับทอดกรอบเลย ครับหลังจากเราทอดปลาช่อนจนกรอบนะครับเป็นตอนๆเลยนะครับเราก็ทอดไว้ได้ขนาดนี้แล้วแล้วก็จะมีด้วย นะครับพริกสด แล้วก็นี่น้ำพริกเผาชื่อก็บอกแล้วปลาช่อนกรอบผัดน้ำพริกเผาแล้วก็เตรียมหอมใหญ่กับนี่พริกชี้ฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าขั้นตอนการทำจะเป็นยังไง และก็ขาดไม่ได้คือกระเทียมสับนะครับทุกเมนูทั่วไปในโลกนี้ต้องมีกระเทียมสับ ครับตั้งกระทะอย่างไร้เหตุผลแล้วใส่น้ำมันลงไป แล้วก็รังสรรค์ด้วย กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวไม่พอนะครับนี่พริกสดนะครับเป็นพริกขี้หนูสวนหรือพริกนี่กับพริกกะเหรี่ยงใส่ลงไปเลยนะครับ ทอดให้หอมอบอวนไปทั่วยุทธภพ แล้วก็ นี่เลยน้ำพริกเผาใส่ลงไป ก็ให้หอม เติมด้วย ผงปรุงรส 1ช้อนกาแฟ แล้วก็ น้ำตาล เล็กน้อย ครับ2ช้อนกาแฟพอ ไม่ต้องเยอะ ให้หอมนะครับหอม ต่อไปก็เติมน้ำเปล่าลงไป นี่ ใส่ไฟแรงๆใส่น้ำเปล่าลงไปหน่อยเล็กน้อย เคี่ยวน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดผุดๆนะครับ น้ำเดือดผุดๆแล้วก็นี่เลยปลาที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ใส่ปลาลงไปเลยแล้วก็ทันทีนะครับหอมใหญ่กับพริกชี้ฟ้าใส่ลงไปเลย นะครับ หอมใหญ่พริกชี้ฟ้าใส่ลงไปเลยแล้วก็แต่งด้วยกลิ่นน้ำปลาเล็กน้อยชิมรสตามใจชอบ นะครับ ครับ นะครับผัดไปเลยนะครับก็จะทำให้เนื้อปลาเราก็จะไม่อืดไม่พองนะครับใส่ไปพร้อมๆกันแล้วก็ นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับ นี่ คลุกด้วยไฟแรงๆ เร่งไฟหน่อยนะครับ ไฟแรงๆสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวต้องเติมด้วย ต้นหอมขึ้นช่าย พร้อมที่จะตักเสิร์ฟนะครับ นี่ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วชิมรสตามใจชอบแล้วนะครับนี่ปลายังเนื้อยังเป็นตอนๆอยู่เลยนะครับ จะไม่ เหี่ยวแห้งนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับนี่ ต้นหอมขึ้นช่ายใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันพร้อมที่จะตักเสิร์ฟ นะ แค่นี้ก็สามารถทำให้ เมนูในครอบครัวอร่อยตลอดจนถึงไปถึงน้องๆคนใหม่ด้วยนะครับ นะครับสีสันหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ปิดไฟอย่างไร้เหตุผลพร้อมตักเสิร์ฟ ครับตักใส่จานแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับหอมอบอวน ไปด้วยยุทธภพนะครับ ก็ปลาช่อนกรอบๆนะครับใส่ด้วยน้ำพริกเผา นะครับแล้วก็เสิร์ฟด้วย พริกสด พริกขี้ฟ้าอะไรต่างๆเมนูนี้เหมาะสำหรับ นะครับ เหมาะสำหรับช่วงฤดูกาลนี้เลยก็คือการรักษาตัวเองอยู่กับบ้านก็คือ นะครับโควิดป้องกันโควิดเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับถึงแม้โควิดช่วงนี้มันจะมาแรงมากก็ขอให้ทุกคนดูแล ตัวเองนะครับเป็นกำลังใจให้เมนูนี้เหมาะที่จะสำหรับการเก็บตัวอยู่บ้านไม่ไปไหนนะครับปลาช่อนกรอบ ผัดน้ำพริกเผา พร้อม เสิร์ฟ